ปุ๊กอาภัสรายังอดใจไม่ไหวหลังเห็นภาพล่าสุดของน้องวีจิลูกสาวหนุ่มศรราม หลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์พระเอกในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความติดดิน เป็นลูกชายของคนเดียวนักแสดงในตำนาน คุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์และคุณแม่มยุรีเทพพิทักษ์ โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 20 ปี แต่ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่อง โดยทางด้านลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องวีจิในวัย 2 ขวบก็ได้ยกให้เป็นการดูแลอยู่ภายใต้การดูแลของ หนุ่มศรรามแต่เพียงผู้เดียวและทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์จะมีสิทธิ์ได้เจอลูกสาวแค่ตามตกลงเท่านั้น แต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านหนุ่มศรรามนั้นก็ได้ทำหน้าพ่อเลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีรวมถึง น้องวีจิเองก็ดูเป็นคนสดใสร่าเริงเอามากๆล่าสุดทางด้านหนุ่มศรรามโพสต์รูปภาพลูกสาวน้องวีจิยืนโพสท่าถ่ายรูปถือโทรศัพท์ของเล่นเรียกได้ว่าน่ารักดูโตเป็นสาวมากๆซึ่งงานนี้ทางด้านปุ๊กอาภัสรา ยังอดใจไม่ไหวโผล่เข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีพ่อหนุ่มศรรามเป็นรูปอีโมจิยิ้มและดอกกุหลาบ ซึ่งต้องบอกเลยว่านานๆทีจะเห็นปุ๊กอาภัสราเข้ามาคอมเมนต์